สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน mod ที่เราสามารถกินพวก Mobs กับบล็อกต่างๆ และให้ buff แก่เราได้ โอเค จะมีอะไรที่เรากินได้บ้างใครเหนือไปลองกินกันเลยจ้า เอาละค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะมาชวนกันเปิดพิสดารกันนะใน
อีกินอะไรอ่ะอ้าวมันไม่ใช่ของกินซะหน่อยอ่ะ
mod นี้นะ เราจะชวนมาเปิดพิสดารกิน Netherite Ingot
ว้า
ลองมัมๆดูนะ เราสามารถกด R เพื่อกินได้นะคะ แล้วก็กด C ค่ะ เพื่อเป็นการแบบคายออกได้เนาะ
เอ๊ะอุ้ย
คายออกจากปากนะคะ มีน้ำลายมาด้วย
ขายออกมามีน้ำลายด้วย
มันจะเหมือนจริงไปไหนเนี่ย
น้ำลายเช็ดหน้าพี่เคนไปนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้ยพอแบบว่าคายออกมาจากปากมันก็หิวเลยเนาะ ลองกินหญ้านะคะ ถ้ากินหญ้าเราจะได้ buff speed อ่ะ
หาวันนี้อ้าวกินจ้าแล้ว
โอ้ ยกินหญ้าก็อิ่มได้นะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยหุยได้ lucky clover ด้วยเหรอเนี่ย
นี่อารมณ์เนี่ยอะไรสักแครปลองไปกินดี
โอ้เอ้ย netherite scrap ไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ ถ้ากินพวกแร่เขาว่ามันน่าจะได้ buff ดีนะเอ้ย เปิดพิสดารอะไรเนี่ยพี่เคน เรากินได้ทุกอย่างเลยนะคะ ดาบเราก็กินได้นะเห็นปะ
นี่เลยเออเออเดี๋ยว
แต่บางอย่างเรากินก็จะไม่มี buff นะคายออกมาได้ด้วย
อ้าวมันปลวกก็มาเนี่ย กินดาบด้วยอ่ะ
ยิ่งกว่าปลวกอีกอ่ะ กินได้ทุกอย่างเลยนะ
นี่เลยอานี่อะโกเบอรี่ไป
เฮ้ย glowberry มันกินได้อยู่แล้ว แต่ไม่น่าจะมี buff อะไรหรอกเนาะ เนี่ยไม่มี buff นะ มันเป็นของปกติใช่ไหม
อ๋อของกินก็กินได้ปกติใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าม็อบก็กินได้นะ พวกสัตว์ต่างๆเราก็กินได้ monster เราก็กินได้นะ
แต่มันไม่ปกติตรงพ่นออกมาได้นะ
ลองกินดิน เฮ้ย กินดิน lucky clover เฮ้ยมันก็ดีนะ
อ้า เอากินดินได้ด้วย
เอ้ย ไม่ดีหรอ ใครออกก่อน
อ๋อ ตัวเยอะมาเลย
ฝากเก็บหน่อยฝากเก็บหน่อย เอ้ยมันดีออก
เออโอ้โห เคลือบไปด้วยน้ำลายยี่เหนียวเหนอะเลยอ่ะ
มันมี buff ให้เราไม่เห็นหรอ
หยดหยองอ่ะ
ดีจะตายไปเนี่ย เดี๋ยวกินก่อน โอ้ย ยิ่งคายก็ยิ่งหิวเนาะ มันเหมือนแบบว่าจับใส่ปากเฉยๆนะคะ ไม่ได้กินเข้าไปจริงๆอะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเพิ่มหลอดอาหารแป๊บนึงนะ
ขายไปขายมาถึงตายเนี่ยมอสเนี่ย
โอ้โห กินได้ทุกอย่างจริงอะเนี่ย
อันนี้เลยอ้ำลองกินนี่นี่โคสโตนนี่ตำมาให้แล้วละเอียดเป็นผุยผง
เราสามารถกินผง glowstone dust ก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินเป็นบล็อก glowstone ก็ได้เนาะ ถ้าเรากิน glowstone เข้าไปนะคะ เราจะได้ buff night vision เนาะ แล้วถ้ากินเป็น glowstone block ล่ะ night vision ก็จะยาวขึ้นนะคะ เนี่ย มันก็จะแบบมี buff night vision ที่ยาวขึ้นเนาะ
โอ้โหอ้อมเดี๋ยวกันนะมันจะอาหารไม่ย่อยมาเนี่ย
เอ้ย คือดีอ่ะ ไม่ต้องไปนั่งปรุงยาเห็นปะ แต่ว่าอย่าคายออกเยอะนะ เดี๋ยวแบบว่าหิวตายเนาะ เอ้ย อยากลองกินสัตว์ดูมั่งอ่ะ ลองกินน้องแกะดูบ้างเนาะ ถ้ากิน monster มันก็จะอันตรายนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันไททันมาอ้อม
ใช่มาเป็นไททันนะ เกือบจะเป็นแล้วเนี่ย
น่าสงสารน้องอ่ะโอ้กินน้องทั้งเป็นเลยเหรอ
โอ้ย กินน้องแกะ เอ้ย ก็แค่อิ่มอะนะ แบบว่า อืม
งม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 
ไม่มี buff อะไรนะ
อ้าวไปนู่นแล้ว
กินไก่กับนกจะบินได้ไหม
ไม่น่าจะบินได้ต้องลองกินดูเนี่ย
ไอ้คายออกมาแล้วเหรอ
อาจีเฮ้ยขายมาเป็นตัวเลยอ่ะแหละ
คายออกมาเป็นตัวเป็นๆเลยนะเขาบอกว่าคายมาเป็นตัวเป็นๆเลยนะ
น่าสงสารจุงเดี๋ยวลองกินดิอืมอืมแซ่บ
โหกินนานนะเนี่ย กินนานมากเลยอะกว่าจะหมดแต่ละตัวเนี่ย
มาให้พี่เคนกินหน่อยให้พี่เคนกินหน่อยงับ
โอ้ยคายออกมาคายออกมา
ฮะ ไม่เห็นมีบัฟอะไรเลยอ่ะ
คายออกมาเอ้า
อ้าวเฮ้ยตายเลย
เอ้ย พี่เคไม่มี buff เหรอ บินได้เหรอ
ขายแรงไปหน่อยอ่ะ
นี่เราเตรียมไว้แล้ว เราจะลองกินเจ้านี่นะคะ เพราะว่ามันเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใช่ไหม ลองกินเจ้านี่เลยค่ะปลาหมึกเรืองแสงค่ะกินดูซิว่าเราจะได้ night vision หรือเปล่าเนาะลองกินดูนะ
ต้องใส่รั้วไหมนะไม่งั้นน้องปลาหมึกแล้วว่ายหนีไปนู่นแน่
เผื่อว่าตัวเรามันจะเรืองแสงใช่ปะมี buff เรืองแสงปะอันนี้เดานะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ
ลองกินดิลองกินดี
โอ้ยกินนานมากเลยอ่ะโอ้ยเคี้ยวนานเคี้ยวนานอ้าวไม่มี buff อะไรให้เลยอ่ะ
อ๋อหอกินไปทั้งตัวเหรอเอาไม่เหนียวเหรอ
โอ้ยพี่เกมไม่มี buff อะไรให้เลยอ่ะคายมาดีกว่า
อาจีตายเลยอ่ะเป็นปลาหมึกย่างเลย
แล้วถ้าแบบเรากินเป็นแบบอีกแบบอ่ะเนี่ยถ้ากินหมึกเรืองแสงล่ะเราจะมี buff เรืองแสงปะเดี๋ยวลองกินดิงงโอ้ยมันก็ไม่เห็นมี buff ขึ้นเลยอ่ะเป็นบางอย่างเนาะ
อ๋อมันมีบัฟแค่บางอย่างใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นพวกแร่ซะส่วนใหญ่
และแอคสล็อตละอ้อม
ถ้าเราลองกินน้องซาลาแมนเดอร์น้ำล่ะหรือว่าเจ้าแอ็กซ์ลอตล่ะโอ้โห กินนานกินนานตัวนี้นี่กินนานนะเนี่ย
เฮ้ยแต่น้องน่ารักนะอ้อมอย่าไปกินน้องดิ
อ้าวไม่มี buff นึกว่าจะว่ายน้ำไว
อาจี
ต้องไปกินปลาโลมาปะเนี่ย
ขายมาอย่างนี้
คายออกมาแล้ว ลองกินทรายอยู่ดิเผื่อว่าจะมี buff ไหมเนี่ยเอ้ยกินของถูกก็อาจจะดีก็ได้นะอ๋อถ้าเรากินทรายค่ะแล้วก็จะติดมืดนะคะติดตาบอดนะคะแต่ว่าเราจะมี buff ของพวกแบบว่าหายใจใต้น้ำได้นะคะเนี่ยหายใจใต้น้ำได้แป๊บนึงเนาะเอ้ยก็ทีดีอะนะหายใจใต้น้ำได้อะ
นั่นไงบอกแล้วว่าอยากกินอะไรพิสดารอ้อมดูดิอาหารไม่ย่อยตายพอดี
เอ้ย ถ้าต้องการจะหายใจใต้น้ำก็แค่กินทรายนะเอ้ยมันก็ดีนะพูดถึงอะไม่ต้องไปต้มยานะพี่เคน
อย่างนี้ก็ดำน้ำได้ยันล่มหน้าเลยเนี่ยเพราะว่าที่น้ำมันมีทรายเต็มเลย
อย่างนี้ต้องลองกินปลาปลากระเป้านะ
อ้า
นี่ลองกินปลาแซลมอนก่อนดีกว่านี่ไงนี่ไงกินปลาแซลมอนซาซิมิแบบสดดูนะ
โอ้ยมันเป็นๆอยู่เลยนะ
เอ้ยมันไม่อยู่นิ่งเลยเนี่ยดูดิกินลำบากนะเนี่ย
มันจะสดไปไหนอ้อม
ลำบากชีวิตนะเนี่ยเดี๋ยวก็ กินแค่ทรายก็พอปะเนี่ย
<laughs> สดเกินไปเปล่า
เอ้ยน้องว่ายหนีอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกินปลาแซลมอนนะคะว่าแบบจะมี buff เกี่ยวกับพวกน้ำให้เราหรือเปล่าเนาะดูดิพี่เคนโอ้มันกินนานอีกนะเนี่ยดูดิแท้ทั้งตัวเนี่ยอ๋อ
มากินด้วยมากินด้วย
กินนานแท้
เอาโชยุเปล่า
ไม่เป็นไรกินหมดแล้วเอ่อปลาแซลมอนก็ไม่มี buff นะคะคิดว่าพวกปลาไม่น่าจะมี buff นะ
อาจีโอ้โหใครเป็นตัวเลยอ่ะ <laughs> ว้านี่มันระบบรียุสเลยไงเนี่ย
ออกมาแบบตายแล้วอ่ะ เป็นระบบ reuse ในตัวนะ
น้ำลายหกแล้ว
แบบว่าคายออกมามีน้ำลายกับกระเด็นออกมาด้วยนะเนี่ย
อุ้ยอ้ามน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เฮ้ยเราไม่กล้ากินผึ้งนะถ้ากินมันโดนต่อยแน่นอนเลยอ่ะเอ้ย
อาจีเขาลังมาแล้วอ่ะ
อ้าวมัมไปแล้วอ่ะ เอ้ยเข้ารังไปแล้วมาลองกินรังผึ้งนะคะ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหยุดโอ้โห
เอ้ยกินทั้งรังแล้วอ่ะ
กินหมดลังเลยเหรอ
ไม่มีบัฟอะไรเลยพี่เคน
อาจี
อ่ะมาหาไปปักที่เดิม
โอ้ไม่สงสารน้องกันดูดิ <laughs> เอาไปปักที่เดิมแป๊บ
เอ้ยกินพุ่มไม้ดีปะพุ่มไม้ก็ไม่ให้ buff อะไรนะถ้างั้นแบบโอ้ยถุยทิ้งกันนะเออกินอะไรดีอ่ะกินแบบล็อกไม้ดีไหมเออคนเรานี่ก็แปลกอ่ะกินล็อกไม้ได้เนี่ยเปิดพิสดารจริงๆอะเนี่ย
นั่นไงปลวกจริงๆด้วย
โอ้โหแทะไม้ได้คิดดูดิฟันมันต้องแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยฟันก็ต้องทำด้วยเหล็กปะเนี่ยโอ้ไม่มี
อ๋อมันปลวกไปแล้ว
buff อะพี่เคน ปะลองไปกินอย่างอื่นกันต่อหุ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้ sugar cane ไหนลองกินดี
ใช่มันเผื่อแบบว่ามันจะมี speed ปะลองกินเล่นๆดูนะเราจะลองกิน sugar cane ดูนะคะเอ้าไม่มี buff นะ
อือหือกว่าจะใช้มอสหมดนี่ของใส่แนบฟันหักทั้งปากแล้ว
อืม มีบางอย่างขนาดล่ะมันยังมีสัตว์ตัวอื่นให้เรากินปะเนี่ย
คนทำมอสเขาไม่สนับสนุนให้กินไม้อ่ะ
อยากกินแพะ
ไงแพ้อยู่ข้างบนแพ้อยู่ข้างบน
เฮ้ยเราไปกินแพะกันก่อนดีปะ
โอ้โหนั่นไงเต็มเลย
กินเนื้อแพะกับวันนี้นี่แหละ
เดี๋ยวก็โดนน้องควิดหรอกอ้อม
งำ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 น้องไม่ขวิดน้องไม่ขวิดน้องวิ่งหนีงำงำงำโหกินน้ำอีกแล้วอ่ะฮึบหายไปแล้ว
อาจื๋ยเป็นไงบ้าง
ขอเรอได้ปะขอเรอหน่อยเออ
ว้า เลอะมาเป็นตัวเลย
ไม่มีบัฟเฉย
ปีหยดหยองอ่ะ
อ้อยเดี๋ยวเช็ดน้ำลายกันนะ เราไปดูทางอื่นดีกว่ามีอะไรให้เราแบบพอจะชิมได้บ้างเนี่ยดอกมงดอกไม้เนี่ยชิมได้ปะมันไม่มีบัฟแล้วดอกไม้อ่ะ
โอ้ยนั่นไงหมู่บ้านนะอ้อมข้างหน้า
นี่ไงแมกมาเราลองชิมนี้ถ้ากินแมกมามันมีกันไฟปะอ๋อไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้โหร้อนท้องน่าดูเลย
กินแมกมาก็แบบว่าเฉยๆนะเฉยๆ
ระวังท้องสุกนะ
อุ๊ยถ้าเรากินพวกนี้ล่ะพวกน้ำลาวาล่ะเฮ้ยไม่ได้พี่เคนมาเป็นบล็อก
อาจี
ต้องกินเป็นพวกบล็อก Nether เฮ้ยนี่ไง obsidian เรายังไม่ได้ลองกิน obsidian ดูเลย
เดี๋ยวอ้อมมันแข็งนะ
โอ้ พี่เคนเราไม่ต้องใช้แบบว่าพวก pickaxe เพชรแล้วเรากินมันได้เลย
เออจริงด้วยอย่างนี้เราก็ตอกได้ทุกอย่างเลยอะดิเราแค่ดูดมาแล้วก็ตุ๋ยทิ้งใช่ไหม
ใช่แล้วก็คายออกมาแค่นี้ดูดิ
โอ้โหสยองเกล้า
ถ้าเรากินบล็อก obsidian นะคะเราจะได้แบบว่า buff กันไฟมาเนาะนี่เป็นไงล่ะเฮ้ย
หาดีจุง
ไม่ต้องไปปรุงยาให้มันเมื่อยตุ้มเลยนะ
โอ้ไม่ต้องทำยาให้ลำบากเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ลำบากเลยนะวัตถุดิบก็มีแบบตลอดเลยอะ
เราแค่พกบล็อกไปเยอะๆแล้วอยากได้ buff อะไรเราก็กินเข้าไปใช่ไหมพอใช้เสร็จแล้วเราก็ตุ๋ยออกมาแล้วกินเข้าไปใหม่
ใช่แบบว่าผลิตง่ายมากแล้วกล่องล่ะถ้าเราแบบลองกินกล่องไม้ล่ะ
เดี๋ยวข้างในมีของอยู่เดี๋ยว ไม่เอาของออกเลยอ้าวอาจี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบอแบะบอแบะสะดือโบแล้วก็ถ้าเรากินพวก Crying Obsidian ล่ะจะได้ buff กันไฟหรือเปล่านะลองลองกินนะคะงำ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 
เฮ้ยมันต้องดีขึ้นเป็นสองเท่าเปล่า
เฮ้ยน่าดีลองดิให้กินเข้าไปแล้วอ่ะอ้าวไม่มี
อาจี
buff หรอ
อ้าว obsidian ดีสุดเหรอเนี่ย
โอ้ ย ไลบอยไลบอย
นู่นนู่นหมู่บ้านน่ะดูนี่มีอะไรให้แท้บ้างอ่ะ
โอ้มีไม้ทั้งหลังอ่ะแต่แท้กลายเป็นปวกแล้ว
นั่นไงเจอแล้วผู้โชคดี
เฮ้ยกินชาวบ้านดีกา
กินคนทั้งเป็นเลยเหรอ
คุณชาวบ้านมาให้ชิมหน่อยแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยถ้ากินโกเลมมีหวังโดนตีแน่เลยอ่ะ
คุณชาวบ้านหนีไปโอ้โหไม่ได้เดินเลย
อย่าหนีไปขอกินหน่อยขอชิมเนื้อหน่อยถ้ากินแล้วเราจะได้ buff ฮีโร่บ้าคงไม่ได้ buff ฮีโร่กันนะ
เดี๋ยวกินคนทั้งเป็นไม่ได้นะอ้อม
เฮ้ยกินแล้วกินเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้โหอ้อมนี่มันงูเหลือมมอสที่แล้วอีกอะ
เฮ้ยเขาเป็นไททัน โอ้พี่เคนไม่มี buff อะไรชาวบ้านอ่ะ
โอ้โห ลงเรือก็ไม่เหลือ
เอ้ยโอ้
อาจื๋ย
ไม่อร่อยเลย
ขายมาครบเลย
กินเรือก็ไม่มี buff อีก <laughs> ไม่อร่อยเลยอ่ะ
ขายมาครบทุกชิ้นเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันมีอันนี้เลย torch ลองกิน torch ดูไหมกินคบไฟอยู่เนาะ
มันจะลวกปากกันนะแม่
เฮ้ยนี่ไงถ้ากิน torch นะจะได้ buff ของ night vision มา
อ๋อดีจุง
เฮ้ยเขานึกออกแล้วลองกิน golem ดิ
เออมันแข็งแล้วเอ้ามันแข็งนะ
โอ้โหโดนตีหัวแน่เลยนั่นไงเขาว่าแล้วเนี่ยคอยดูนะตีไงเขาว่าแล้ว
โอ้โหตัวใครตัวมันละครับไปละจ้า
การกินก็แบบเสมือนกับว่าการตีเขาปะ
เดี๋ยวอย่ามาทางนี้
<laughs> ไปดีกว่าพี่เคนไม่ work แล้ว
โอ้โหอ้อมอ้อมมาทางนี้มาทางนี้นี่ไงนี่มีตลาดด้วยล่ะ
อ๋อจะให้กินระฆังใช่เปล่า
ใช่แล้วนี่กินละครั้งเลย
เดี๋ยวลองกินระฆังเขาดิมันจะมี buff อะไรให้ปะเนี่ยก็กินเล่นๆเนาะ
โอ้โหแข็งอยู่นะ
<laughs> เอาเรามาเปิดพิสดารไม่ใช่หรอถ้าจะมาเปิดพิสดารเนี่ยก็ต้องแบบนี้นี่แหละ
อาจื๋ย
<laughs> กินเข้าไปแล้วไม่มี buff เลยอ่ะโอ้ย
เฮ้ยขายออกมาอ้อมชาวบ้านเขาไม่มีใช้แล้ว
นะตั้งให้เหมือนเดิมละกองแกงกองแกงเข้าบ้านกันได้แล้ว
มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วไททันบุก
บล็อกน้ำแข็งแล้วกินแล้วเนาะนี่รู้สึกว่ามันจะไม่มี buff อะไรเลยนะบล็อกน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวลองกินอีกทีก็แล้วกันฮึบโอ้ไม่มีอะไรเลยไลท์บอยอีกแล้วหิวอีกต่างหาก
อ่ากำลังร้อนเลยเนี่ยนี่นี่เอามากินทางนี้มากินทางนี้
<laughs> เฮ้ย มันต้องกินพวกแร่ดิพวกแร่มันต้องมีผลแน่นอนเลยอ่ะเฮ้ยกินเตาเผาดิเปล่าลองกินดูนะโอ้คนอะไรกินเตาเผาเนี่ยกินหินก็ได้เนี่ยคนเราเนี่ย
เผื่อไปเผาในท้องไง
เฮ้ยจริงๆยังไม่ได้ลองกินหินเลยนะกินหินก็ได้ใช่เปล่าโอ้ยไม่มี buff อ่ะเอาไป
ไอ้คิดซะว่ามันคือกระเป๋าโดเรมอนก็ได้นะไม่ต้องมานั่งพกของไงอยากได้แล้วกินเข้าไปเลย
เฮ้ย เขาว่าถ้ากินโคน่าจะมี night vision ป่ะ
อันนี้นี่เอาพกแร่ไปนี่พี่คิมมีแร่ตั้งหลายอย่างแน่
โอ้โหให้กินจริงๆอ่ะเนี่ยกินหมดนี่เลยเหรอเดี๋ยวลองกินได้ copper ดิอ๋อไม่มี buff ป่ะพี่เคนปกตินะ
อาจื๋ยโอ้ต้องเป็นนัก copper ไม่มี buff เลยเนี่ย
นี่ไงกินแร่ทองละเฮ้ยถ้ากินแร่ทองนี่จะมี buff strength เฮ้ยเอ้ยคือดีอ่ะเฮ้ยทองก็ดีอยู่นะแต่มันหายากนิดนึงต้องไป Nether นะใครเอากัน
ฮะ โอ้ดีจุงอ๋อ
เฮ้ยนี่ไงถ้าได้ diamond ล่ะลองกิน diamond ดิโอ้โห ถ้ามี diamond คุ้มกว่านะเนี่ยดูดิมันคุ้มมากเลยมันมีหลาย buff เกิดขึ้นพร้อมกันเลยอ่ะเห็นปะมีหลาย buff อยู่นะ
อย่างนี้เราก็ต้องพก diamond ไปตีบอสอะดิอันนี้ดาบไป
โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะลำบากไหมวะ
ไหนดูลองดูกินดาบดิ
เฮ้ยดาบเพชรเอาไปก่อนพี่เคนไม่มี buff เฮ้ย redstone เอ้ยมี
อาจื๋ย
speed แล้วก็แบบว่าขุดเร็วแล้วก็มี night vision เนาะ
อ่า
เอ้ยคือดีอ่ะ redstone อ่ะ
โอ้ถ้าเป็นพวกแร่นี่ดีทุกอันเลยนะเนี่ย
แล้ว emerald ล่ะเฮ้ย emerald ถ้ากินแล้วมันจะออกมาเป็นชาวบ้าน
อ้า
แล้วก็มี luck ด้วยเนาะ luck ขั้นสามนะอ๋อมัน random
สปาชาวบ้านมาเฉยเลย
มัน random มัน random แล้วก็ถ้าเรากิน lapis ล่ะอ๋อจะมี regen กับกระโดดสูงเนาะโอเคถือว่าแร่เนี่ยกินแล้วต้องมี buff แน่นอนแล้วก็ amethyst ล่ะ amethyst เป็นของใหม่เนาะก็คือแบบกินแล้วยังไม่มี buff อะไรขึ้นมาเนาะไม่เป็นไรกินเล่นๆเฉยๆ
เฮ้ยพี่คิดได้ไอเดียละอ้อมทำอย่างนั้นนะนี่เลยเอา ที เอ็น ที ไป
อ๋อฮะให้กิน ที เอ็น ที จริงๆเหรอ
ลองกินดีเป็นไงอ่ะว้าวโหบึ้มเลย
เอาเรากิน ที เอ็น ที แล้วก็บลึ้ม กินแล้วก็จะบลึ้มตัวเองนะ
โอ้โห อย่างนี้ก็ระเบิดได้ไม่จำกัดเลยดิ
ใช่ เออ ก็คือดีแต่ว่าเราก็จะแบบเหมือนกินระเบิดแล้วระเบิดคาตัวเนาะ snowball ไม่มีผลนะ ไม่มี buff อะไรเกิดขึ้นเลยเนาะโอ้ยพี่เกมไลท์บอยมากเลย ที เอ็น ที ดีกว่านะ ไปขุดเหมืองกัน
มีอัสลามไปเดี๋ยวลองดูดี
slime block ล่ะ อืม slime ก็ไม่ได้กระโดดดึงๆอะไรนะ
โอ้แล้วว่ากินแล้วเด้งดึงได้อ่ะ
ใช่นึกว่ากินแล้วเด้งดึงได้ใช่ไหมเออเขาว่าเข้าใจแบบนั้นนั่นแหละ
ขอให้ติดคอตายเพียง
<laughs> นี่ไงแล้วก็เตรียมมาแล้วเราก็แบบว่าหยิบออกมาจากฟรีเทปนะคะ มาลองกินดูเนาะนี่ไงกินไม้ไผ่ก่อนเลยเป็นแบบแพนด้านะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่มี buff ไป
อ๋อ ไปแย่งน้องแพนด้ากินไม่ได้นะ
เอ้ยแพนด้ามันกินเข้าไปได้ไงเนี่ย Nether Star ล่ะเออไม่มีอะไรเลย Nether Star เนี่ย
อาจีโอ้โหแถมมาพร้อมน้ำลายด้วย
แล้วพวก prismarine ล่ะ prismarine ก็ไม่มีผลอะไรนะ แล้วก็กุหลาบดำอ่ะนี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันมันเป็นยาพิษหรือเปล่าเนี่ยกุหลาบดำเดี๋ยวลองกินดิ
โอ้ยมันไม่ใช่ของกินนะแม่
โอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไข่เต่าล่ะไข่เต่าทะเลล่ะไอ้ยังยัง
อ่าสงสารน้องเต่า
แล้วถ้าเป็นเปลือกกระดองเต่าล่ะอืมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นต้องกินอย่างอื่นแล้วต้องกินสเต็กก่อนละ <laughs> เพราะว่าหิวยิ่งคายยิ่งหิวเนาะอ๋อแล้วก็ slime block ก็กินแล้วเนาะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็จะมี moss block ค่ะ moss block ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ทุกคนดูแล้วอย่าไปเลียนแบบนะครับดูดิขายออกมาน้ำลายหกเลยอ่ะยี
<laughs> เขาบอกว่าฟันหักเลยนะ
่
กิน coal ถ้ากิน coal ก็จะมี speed นะคะ กับขุดเร็วเนาะ
อ่าเว้ยนี่เจ๋ง
เอ้ยอันนี้ถูกดีกิน coal นะ
หายเนาะ
เฮ้ยดีดีเนี่ยเฮ้ยคุ้มคุ้มต้องกินพวกแร่พวกนี้นี่แหละหาง่าย แล้วถ้ากินหัวมังกรล่ะ
โอ้โหของแร่
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
อาจื๋ยอ้าวซะงั้นเลย
แล้วกิน anvil ล่ะอันเดี๋ยวเว้ยเฉยๆมากๆเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย แต่กินนานโขอยู่นะ แล้วถ้าเรากินบล็อกกระบองเพชรล่ะเอ้ยมีอะไรอีกล่ะ <laughs> แล้วก็นี่กินดอกเชอร์ลอตเออเฉยๆเนาะ แล้วกินตะเกียงล่ะ เออก็ยังเฉยๆอยู่เหมือนกันเนาะ
โอ้เขาต้องเน้นแร่
แล้วก็ถ้าเป็นเทียนไขล่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่ของกินเลยแต่ละอันเนี่ย
ยังไม่หมดก็เขาบอกว่ามันกินได้ทุกอย่างอะ <laughs> ก็ลองกินหลายๆอย่างอยู่เนาะ แต่พวก
ท้องเสียเนี่ยอ้อมบอกเลย
mob monster เราไม่ได้กินนะคะ พวก mob monster เนี่ยมันแบบว่าถ้าเรากินในโหมด survivor เนี่ยมันก็ลำบากใช่ไหมกว่าจะกินหมดมันก็นานนะนะ
อาจจะฆ่าเราตายก่อนได้นะ
เราอาจจะตายก่อนนะเนี่ย <laughs> ก่อนที่จะกินมันหมดนะนะ
อาจีอ้าวหมดนี้ไม่มีบัฟเลยเหรอ
ยังไม่เจอ buff มันต้องเป็นพวกแร่ปะ
โอ้โหขอให้เซียนไม้ตำปากตาย
<laughs> เอ้ยโทเทมเผื่อจะมี buff ปะเอ้ยไม่มีอ่ะโห อันนี้แบบว่าเราจินตนาการไปเองว่ามันน่าจะมี buff ใช่ไหม
คิดซะว่ามันคือกระเป๋าสี่มิติของโดเรมอนไงเผื่อช่องเต็ม
ประมาณนั้นนั่นแหละ <laughs> ต้องกินเพิ่ม อ่ะ ลองกินโล่กับป้องกันดิ เฮ้ย มีอะไรอีกแล้ว แล้วกินรถรางดิ อ่ะ ยังเฉยๆอยู่นะ
เออกินมาแล้วเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย
แล้วถ้าเป็นหนังสือ enchant ล่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรพี่เคียนพิษตรงพิษตั้นนี่ก็เฉยๆเนาะ เฮ้ย แต่ว่านี่มีแร่เหล็ก แร่เหล็กถ้ากินนะคะ มีเกราะป้องกันขึ้นมาค่ะ เฮ้ย ดีอ่ะ เฮ้ย แร่เหล็กก็โอเคนะหาไม่ยากนะเห็นปะ
โหสุดยอด
กินแล้วมี buff เกราะป้องกันนะ เฮ้ย ไม่ต้องไปต้มยาพี่เคน แล้วถ้าเป็นเบสแท่งไฟล่ะ กินแล้วมันจะมี buff ไฟปะอ๋อ ไม่มีนะไม่มี ต้องกิน obsidian แทนเนาะ
อาจีกินนึกว่าจะกินแล้วหัวร้อนซะอีกอ่ะ
นั่นน่ะดี ยังยังไม่หมด เรายังพอมีบางอย่างอยู่ค่ะ Heart of the Sea ดิ ก็เฉยๆนะคะ แล้วถ้าเป็นเปลือกหอยล่ะ ลองกินเปลือกหอยดิ อืม ก็ไม่มี buff น้ำอะไรเนาะ
อ้า
แล้วนี่ล่ะ Eye of Ender ล่ะ ลองกินดิ
น้ำลายกระเด็นพุ่งมาเลยอ่ะ
อันนี้ก็ยังเฉยๆนะ แล้ว Nether Quartz ล่ะ ก็เฉยๆอยู่ดีเนาะ แล้วหินงอกหินย้อยของเราล่ะ อ๋อ คิดว่าจะเฉยๆเหมือนกันนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะไม่ใช่พวกแร่นะคะ
โอ้ยจะหมดแล้ว
นี่ไง Ender Pearl ค่ะ อ๋อ ไม่มี Ender Pearl ก็ไม่มีอ่ะเนี่ยโอ้
อาจื๋ยโอ้มีบัฟแค่พวกแรกเนี่ย
ย นึกว่ากินแล้วมันจะ warp ได้เนาะ <laughs> โอเค งั้นลองกินชุดก่อนเท่าไหร่ดี โอ้โห อร่อยอย่างเดียวเลยเนี่ย กินเพื่อความอร่อยอร่อย
เดี๋ยวอ้าวนั่นมันของแรหายากนะอย่าไปกินหยุด
เอามาแท้เล่นรับฟันนะ
ไม่ก่อนได้เท่าไรพี่เคนโอ้โห
โอ้ ย ดูดิ กินไม่ได้สักอย่างอะพี่เคน
ตุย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 ออกมารัวเลย โอ้ยสยดสยอง
สรุปแล้วเนี่ยกินแร่ดีที่สุดนะคะ <laughs> ก็โอเคค่ะ แล้วก็รีวิว mod ที่เราสามารถกินเจ้าพวกม็อบต่างๆ แล้วก็กินบล็อกต่างๆ แล้วสามารถให้ buff แก่เราได้บางตัวเนี่ยไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไว้เล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้ว บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย